สิ่งที่เราทำได้เมื่อมีจังหวะความน่าสนใจแบบนี้ การกินขนมก็น่าสนใจนะ การกินขนมก็น่าสนใจนะคะ เราก็อาจจะเล่นเป็นเกมก็ได้ เอาชิ้นไหนดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
อาจจะเป็นมือข้างไหนมีขนม มือข้างไหนไม่มีขนมแบบนี้ก็ได้ ข้างไหนมีขนมนะ คุกกี้อยู่ไหนนะ คุกกี้ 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 อะไรอย่างเงี้ย เรายื้อคำแต่เราไม่ได้สั่งเขา แต่เรากระตุ้นการพูดของน้อง นึกออกไหมคะ กระตุ้นการพูด ช่วยอยากให้พูด ทำให้รู้สึกอยากพูด มีคำถามปลายเปิด มีกิจกรรมเสริมที่ทำให้น้องอยากพูดนะคะ เว้น เว้น คล้ายๆแบบว่าไม่ให้มันไหลไปมากเกินไป ถ้าไหลไปมากเกินไปโดยไม่มีการโต้ตอบกันเลยแบบนี้ ก็จะทำให้น้องไม่จำเป็นต้องพูด น้องก็จะได้ทุกอย่าง เพราะว่าบางบ้านถึงเวลากิน อ้าว เอาขนมวางให้ลูกทั้งจานเลย กินเลยนะคะ หรือบางบ้านยังไม่ถึงเวลากินนมเลย แต่ตั้งนาฬิกาไว้แล้ว อ้าว เวลาเนี้ย เอาใกล้จะถึงเวลาแล้วเนี่ย ก็ให้หลานกินนมเลยแบบเนี้ย หลานก็ไม่จำเป็นจะต้องขอ หลานก็ไม่จำเป็นจะต้องหิว หรือไม่ต้องบอกอะไรเลย หรือไม่ต้องคุยอะไรกันเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะมีขนมแล้วเราวางขนมแล้วเรานั่งทานด้วยกัน อันนั้นก็ยังจะเป็นเรื่องที่ดู ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ เพราะว่าการนั่งกินด้วยกันได้คุยกัน ก็ยังมีการโต้ตอบกันเกิดขึ้นนะคะ เช่นขนม ขนมคุกกี้ลอยมาลอยมาลอยมา อุ๊ย ตัวนี้เป็นโลมา เป็นปลาโลมาลอยมาลอยมานะคะ เราก็ใช้คุกกี้เป็นของเล่นเป็นขนม จะกินอะไรดีล่ะ จะกินปลาโลมาหรือจะกินอะไรเราก็ใส่บทบาทสมมุติลงไปนะคะ เด็กเขาชอบจินตนาการ ชอบความสุข ชอบความสนุกนะคะ เขาก็จะอยู่กับรูปแบบการเล่นของเราได้นานมากขึ้น และเปิดโอกาสให้น้องได้ตอบเรานะคะ
Okay, okay, okay.